เที่ยงนี้กินอะไรดี อันยองฮาเซโย
โอ้โห พูดเกาหลีมาขนาดนี้ ช่วงนี้ติดซีรีส์แง่ๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อื้อหือไม่ได้ติดซีรีส์หรอกแต่ว่าติดโอป้าในซีรีส์ต่างหากโหยน้องเบนหล่อน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะพี่อ่ะไม่รู้อะว่าว่าจะเลือกใครมาเป็นแฟนดี
โอ้โห โอ้โห ตื่นก่อนเลยค่ะพี่ปูนิ่ม
โหยอย่าเพิ่งดับฝันกันได้ไหมขอพี่ฝันอีกแป๊บหนึ่งได้ไหม
ก่อนจะมานั่งฝันเนี่ยไปกินข้าวกันก่อนดีไหมคะ นี่จะเที่ยงแล้วนะ ไม่หิวหรือไง
อืมพอน้องเบนพูดแล้วอ่ะพี่ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันมัวแต่นั่งดูซีรีส์อยู่นั้นไม่ได้ดูเวลาเลยแต่ว่าเที่ยงเนี้ยพี่ขอกินอะไรที่มันเกาหลีเกาหลีเอาใจว่าที่สามีในฝันพี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้สิคะ งั้นกินอะไรง่ายๆแบบคิมบับดีไหมคะ อิ่มอร่อยแล้วก็เป็นที่นิยมด้วย รับรองว่าสามีในฝันพี่ปูนิ่มเนี่ยต้องภูมิใจแน่ๆ
อืมก็ดีนะแต่ว่าน้องเบนพี่ถามนิดนึงสิจริงๆแล้วคิมบับเนี่ยมันก็คือซูชิใช่ไหมเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันอะ
หน้าตามันอาจจะเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะคะพี่ปูนิ่ม
หรอไม่เหมือนยังไงอ่ะพี่ว่ามันก็คล้ายกันนะ
มันอาจจะเป็นข้าวห่อสาหร่ายเหมือนกัน แต่วิธีทำจริงๆเนี่ยมันต่างกันค่ะ เพราะคำว่าคิมบับเนี่ยมาจากสองคำในภาษาเกาหลี คิมเนี่ยแปลว่าแผ่นสาหร่ายแห้ง ส่วนคำว่าพับเนี่ยแปลว่าข้าวสุกค่ะ คิมบับเนี่ยจึงมีความหมายตรงตัวว่าข้าวห่อสาหร่ายนั่นเอง
แต่ซูชิอ่ะมันก็พันสาหร่ายเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ไม่เหมือนค่ะ อย่าเถียงสิ เพราะคำว่าซูชิในภาษาเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าโชบับค่ะ มาจากคำว่าโชที่แปลว่าน้ำส้มสายชู และคำว่าพับเนี่ยที่แปลว่าข้าวสุกนั่นเอง ซึ่งเป็นคำที่บอกลักษณะเด่นของซูชิได้อย่างชัดเจน เพราะว่าซูชิเนี่ยเขาใช้น้ำส้มสายชูในการคลุกเคล้าข้าวเพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม ในขณะที่คิมบับเนี่ยจะใช้น้ำมันงาเป็นส่วนผสมในการปรุงรสข้าวค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมน่ากินมากยิ่งขึ้น
โห ฟังแล้วยากอ่ะ ถ้าพี่อ่ะต้องมาแยกรสชาติของมันเนี่ยด้วยรสของน้ำส้มสายชูหรือว่ารสของน้ำมันงาพี่ว่าพี่คงแยกไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่อ่ะก็คงรีบกินกินกินให้มันหมดหมดอ่ะน้องเบนมีวิธีสังเกตที่ง่ายกว่านี้ไหมคะ
มีสิคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ จุดเด่นของคิมบับเนี่ยจะอยู่ที่เครื่องเคียงที่นำมาทำเป็นไส้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นวัตถุดิบที่นำไปปรุงให้สุกก่อน เช่นเนื้อหมูสามชั้นย่าง แฮมย่าง ปูอัดย่าง ไข่ย่าง ใส่เป็นไส้รวมกับผักที่ผัดหรือลวกแล้วหั่นเป็นเส้นๆค่ะ เช่นพวกแครอท ผักโขม ฟักทอง รากไม้โกโบ รวมถึงใส่ผักดองอย่างหัวไชเท้าดอง หรือว่าแตงกวาหมักน้ำส้มสายชูลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวให้คิมบับมีรสชาติครบรสมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ซูชิของพี่ปูนิ่มเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นวัตถุดิบที่ไม่ค่อยสุกมาทำค่ะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็คือพวกปลาดิบทั้งหลายนั่นแหละค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองพี่เข้าใจแล้วอืมว่าแต่ถ้าน้องอยากกินน่ะแล้วจะไปกินคิมบับร้านไหนกันดีอ่ะ
เบนซ์มีร้านประจำอยู่สองร้านค่ะ ไม่ต้องไปที่ไหนเลย นั่งกินอยู่ที่เนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นร้านคิมบับเดลิเวอรี่ร้านแรกนะ เบนขอเรียกว่าร้านสายข้าวเลย เพราะว่าไส้ขายดีของที่นี่เนี่ย คือคิมบับข้าวผัดกิมจิ คิมบับข้าวยำเกาหลี คิมบับมาม่า แล้วก็แครันคิมบับค่ะ แต่ว่าถ้าไส้ที่เบนพูดมาเนี่ย พี่ปูนิ่มไม่ชอบเลยสักไส้ ก็ยังมีไส้ให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ แถมที่เนี่ยเขายังให้ไส้แบบแน่นๆ กินจุกๆ อิ่มๆกันไปเลย
โอ้โห น่ากินจังอะมีหลากหลายมากร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรหรอน้องเบน
ชื่อร้านอาจุมมาค่ะ อยู่ตรงโครงการอาควาสะพานควายนี่เอง
เอ้าแล้วอีกร้านหนึ่งที่น้องเบนบอกล่ะไหนลองขายเมนูมาสิเผื่อพี่เนี่ยจะได้เก็บเป็นตัวเลือก
อีกร้านนึงเนี่ยชื่อว่าโคชูจังชิกดังค่ะ ร้านนี้เนี่ยก็มีคิมบับให้เลือกหลายรสชาติเหมือนกันนะคะ ข้าวไม่หนามาก ไส้แน่น ส่วนไส้ที่ต้องลองเนี่ยเบนแนะนำว่าเป็นคิมบับสไปซี่หมูสามชั้นค่ะพี่ปูนิ่ม
อือหือ
อือหือ แค่ได้ยินชื่อก็อื้อหือแล้วใช่ไหมล่ะคะ รับรองว่าไส้นี้นะ รสชาติเผ็ดร้อนกำลังดี ข้าวเน้นๆ เนื้อแน่นๆ ซีดถูกใจพี่ปูนิ่มแน่นอน
โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยอะไม่รู้แหละว่าจะเลือกอันไหนดีทำไงดีอะน้องเบนน้องเบนกินร้านไหนดี
ถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ย งั้นก็สั่งมาทั้งสองร้านเลยแล้วกันค่ะ
โอ้โหจัดไปงั้นเดี๋ยวพี่กดสั่งเลยนะสำหรับเที่ยงนี้นะคะปูนิ่มเนี่ยก็ขอตัวไปเปิดแอปพลิเคชันกดสั่งคิมบับก่อนนะคะส่วนมื้อหน้าเนี่ยถ้าไม่รู้จะกินอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม SPACEBAR PODCAST แล้วก็เข้ามาฟังรายการของพวกเรากันด้วยนะคะ
ไปกินคิมบับก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย